สวัสดีตอนเช้าอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องวันนี้ก็มาเก็บเห็ดวันที่สามแล้วครับ ครับ อยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรช่วงนี้ก็ไม่มีเวียดมีงานครับหน้าฝน ครับก็เลยนำทีมงานมาดูเห็ดกันครับ ไปเก็บที่เดิมมองเดิมนะครับ พี่น้อง เห็ดปวกเห็ด โคนครับ ไปติดตามไปครับ ไป ช่วงหน้าฝนก็เดินลำบากหน่อยครับ โอ้ เห็ดก็จะงอกตาม เนี่ยอย่างนี้เรารอเนี่ยครับพี่น้อง เดินไปก็พิจารณาไปมองไป
เฮ็ดมันอยู่ข้างบนหรอก
เราก็มาเก็บสามวันแล้วครับ
มันเป็นเพราะ
ไม่รู้จะมี งอกอีกไหม
เพราะมันบานอยู่นะ ถ้าแก่แล้วมันบานแล้ว
เห็ดเปาะไป รูดครับอยู่ด้านบนนู่นนะครับ ไป ตามไปรุ่นตามไปรุ่น
ไหน นี่นี่เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร เฮ็ดเฮ็ดนั่นไหมเฮ็ดโคนไหม ไม่ใช่หรอก ไม่ดูอะไรเฮ็ดอะไร เนี่ยเนี่ย เขาว่าแต่ว่า
อ๋อ
โอ้ขายได้ไหม
เห็ดหอม
เฮ็ดหอม กินได้ไหม
เห็ดหอมนะครับ น่าจะกินได้ครับเห็ดหอมครับนะ แต่เราก็ยังไม่เคยกิน ไปไปดูเห็ดโคนดีกว่า
หอมมันจะมาโขกอะไรใหญ่เลย
เดี๋ยวจะหาดูรอบๆปวก ขึ้นไปนู่น วันนี้ยังไม่ได้เฮ็ดเลยครับ เดี๋ยวเดินไปหาเรื่อยๆครับ
นี่เฮ็ดอะไรนี่ ดอกไม่เหลืองเลย
เจอเฮ็ดอะไร
โอ้
ถ้าดอกอะไรเฮ็ดอะไรของเหลือง
โอ
ยังสวย้เนาะ
เฮ็ดบดไหม
ใช่เฮ็ดบน
ไม่ใช่ดอก
ไหนดู
ใช่เฮ็ดบน
ว่าไม่ใช่ดอก ดอกดอกแข็งไหม
โอ้พี่น้อง
โอ้แข็ง สวยไหมดูไหม
โอ้
ก็ยังสวย ดอกเขาก็มานะ ดอกสีเหลืองแข็งดัง อืม
นู่น
ดอกก็มา
นู่น
ไม่ได้มันเขาบอกว่าว่า
เห็ดบดหรือเป็นเห็ด ไม่รู้กินได้ไหม
ไม่ได้ดอก
ลักษณะเหมือนเห็ดบดอะครับพี่น้องเนี่ย เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่อืม
แต่ว่าสีจะแปลก แตกต่างกันครับ
แต่จะเหลือง
โอ้ ไปเดินต่อ ไปหาเก็บผักในคลองนู่นครับ เอาผักป่าผัก กูดผักเสริงสางครับไปกินบ้าน วันนี้ผิดหวังครับ ไม่เจอเห็ดเลยวันนี้ เจอแต่เห็ดกินไม่ได้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เฮ็ด เราเก็บพักไปก็ได้
ไม่ได้เฮ็ดแล้วไปหาผักไปกิน
ไม่ได้เห็ดก็หาผักไปกินแทน ครับนี่ก็เป็นการหาอยู่หากินแบบวิถีชีวิต
เดี๋ยวนะเจ๊สวยนะ
บ้านๆเด้อครับเนี่ย ถึงละป่าผักกูด
น้ำเต็ม นั่นเลย
โอ้
เหมือนมีคนมา
น้ำไหลลงจากเขาครับ เขามาป่าผักกูดนี่ครับ
โอ้พี่คุยกันมากเลย
ตอนนี้ก็ให้ทีมงานเก็บผักกูดผัก เสริงสางครับ วันนี้ไม่ได้เฮ็ดก็ต้อง หันมาเอาผักต่อครับ
แล้วกับยอดอะไรได้นะ
ยอด ยอดไม่ใช่แบบนี้
เจ้าคนยอดเลยตัวยอดยอดตำลึงเนาะ
เดี๋ยวดึง เก็บผักในน้ำ
ครับทีมงานลงลุยน้ำเลยครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ
โอ้ยลึกเนาะโอ้ยลึกนะเนี่ย
โอ้ยลึก ยังอกเลยนี่
<laughs> สู้สู้สู้เก็บผักสนุกดี
ใบงามๆเมื่อว่ามันมาอยู่ในที่น้ำลึกๆก็ต้องลุยกันพี่น้อง โอ
ท่วมหัวเล้ย นี่ท่วมหัวเลย
<laughs>
ลอยเรือไปเอ้ยลอยลอยไปเก็บผัก
รอรอไปเก็บฮะ
อืม
ผักเสริงสาง
ผักเสริงสาง ผักปลอดสารพิษมันดู
ทำไมเขาจึงเรียกเสริงสาง
มันกินง่าย กินสบายใจ
มันหอมแล้วมันก็ลื่น
กินแล้วก็ไม่มี ผลข้างเคียงกับ ชีวิตเราครับ
ๆกินง่าย
ไหนดูผักผลงานเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ย นี่ มีแต่ยอดอ้วกงามๆเลยครับเนี่ย ผักป่าผักไร้สาร นี่ เต็มเลย ดูไป ทีมงานทรหด <laughs> ทีมงานทรหด ถึงไหนถึงกัน
แล้วคดคด
วันนี้ก็ไม่ได้เฮ็ดก็ต้องมาเอาผักครับพี่น้อง
อ๋อไปหาคดคน
มาแล้วก็มาให้เสียเที่ยวครับ ก็มาหาอยู่หากินตามป่าตามเขาในเด้อพี่น้อง
งามเสียเที่ยวน้องจะเอาผักไปกินกัน
ตอนนี้เราก็เก็บสลิดครับได้สลิดไปด้วยครับพี่น้องเนี่ย นู่นนู่นนู่น
ได้ไหมโอ้ได้ตั้งห้าลูก
นี่ สลิดครับ
ได้ห้าลูก มีไหม
นู่น นู่นนู่นนู่นข้างบนเต็มเลย
โอ้ทำไมนี่มีเจออีกแล้วผลิต อืมโอ้ มีไหม
วันนี้เราก็ได้พักเสริงสางได้พักสลิดด้วยครับเนี่ย โอ้
กำลังกินกำลังอ่อนพอดี
โอเค วันนี้ก็พอใจแล้วไปกลับบ้าน โอ้
บ้านกับ
ไป ตู้ทีมงานอีกคนหนึ่งก็อยู่ในป่านะครับช่วยกันหาอยู่คนละด้าน ไป
เล็กเลย
องุ่นป่า
นี่เลยสองพวง กำลังกินเลยเนี่ย
ไป มามาเลยเจอเลยครับองุ่นป่า แถวนี้มีมากครับหากินง่ายๆครับองุ่นป่าในป่าเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันเลยเด้อพี่น้องครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพวกเราทีมงานหน่อยเด้อพี่น้องเด้อการนาเจอกันใหม่ครับบาย
บ๊ายบาย